สวัสดีค่ะ สวัสดีวันวิสาขบูชานะคะ เมื่อเช้าเพื่อนๆทำบุญหรือยังเอ่ย ตอนนี้ก็เที่ยงแล้วนะคะ วันนี้หยกมีร้านเด็ดมานำเสนอเป็นตัวเลือกให้เพื่อนๆมาทานข้าวเที่ยงกัน ที่ร้านสนั่นเบเกอรี่นะคะ เดี๋ยวไปดูนะคะว่ามีอะไรน่าทานบ้าง ไปกันเลยค่ะ มาแล้วค่ะจานแรกราดหน้าหมูหมัก อันนี้ยำสามสนั่นค่ะ โหจัดเต็มกุ้งปลาหมึก แซ่บมากๆ อันนี้เมนูเด็ดของร้านนะคะ ผัดเผ็ดหูหมูผัดไข่ค่ะ ใครมาต้องสั่งนะคะกับข้าวต้มทะเลแห้งค่ะ น่าทานมากมาก ยำสามสนั่นจ้า
คุณพ่อเอาขนม คุณพ่อเอาขนม
ค่ะ แล้วการที่มาสนั่นเบเกอรี่นะคะ อยู่จะมาแนะนำเมนูเด็ดประจำร้านนะคะ ซึ่งก็คือ โคนครีมนั่นเองค่ะ อันนี้นะคะไส้เนี่ยทำมาจากนมนะคะ จะมีความมันความข้นอร่อยมากสำหรับคนที่ชอบไส้นมนะคะ จัดเต็ม จริงๆนะคะ อีกอันนึงที่พลาดไม่ได้นะคะ ก็จะเป็นชูครีมค่ะ อันนี้เจ้าของร้านบอกมาว่าสูตรมาจากญี่ปุ่นเลยนะคะ เป็น low fat เขาบอกว่าทานไม่อ้วน น่าทานไม่อ้วน สังเกตดูลูกจะใหญ่มากเลยนะคะ อร่อยมากนี่ยกซื้อไปฝากที่บ้านประจำเลย แล้วมาในส่วนของขนมอื่นๆกันบ้างเนาะ ไม่ใช่แค่ครีมโคนนะคะ ก็ยังมีขนมอย่างอื่นอย่างนี้ อันนี้เป็นไส้กรอกโบราณค่ะ รุ่นคุณพ่อคุณแม่จะรู้ เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยคนเขาจะชอบกินไส้กรอกในโรงหนังกันนะคะ อันนี้ก็จะมีขายตามโรงหนังเก่าๆ พวกสกาล่าพวก
พวกสกาล่าพวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ลองหาได้ที่มีที่นี่ที่เดียวนะ ก็มีพวกนี่สำหรับคนที่ชอบครีมอีกแล้ว เรียกว่า Lady Finger ค่ะ ด้วยไส้ครีม ก็มีขนมเป็นจำพวกอบกรอบนะคะ นี่ค่ะ Butterfly อันนี้จะกรอบนอกนุ่มในกลิ่นหอมมากเลยนะคะ นอกนั้นก็จะมีเป็นพวกพายต่างๆ อยู่ในตู้เลือกหยิบชมได้เลยค่ะ confirm ความอร่อยค่ะ หมดเกลี้ยงทุกจานเลย
อร่อยเวอร์อร่อยเวอร์
การันตีความอร่อยได้เลยนะคะ ตั้งแต่สมัยรุ่นคุณพ่อเลยค่ะ ลุงสนั่นนั่นเองเป็นผู้สร้างตำนานสนั่นเบเกอรี่
ครับสนั่นเบเกอรี่นะครับ ตั้งอยู่ตรงข้ามตลาดประชานิเวศนะฮะ ย้ายมาจากวัดไผ่ตันนะครับ มาอยู่นี่ก็ขนมก็เหมือนเดิมนะครับ อร่อยเหมือนเดิม
ร้านนี้เด็ดมากค่ะ เพื่อนๆอย่าลืมชวนครอบครัวมาทานกันนะคะ ไปละ